พี่น้องมื้อนี้มา ทอดผ้าป่าค่ะ
นำคณะนะครับมาเพื่อที่จะ นำผ้าป่ามาทอดถวายให้กับ นะครับวัด โนนอ้อมแก้ว นะครับ
เราจะไลฟ์ไปด้วยกัน เราจะไม่ขัดกัน
มีจุดประสงค์ในการที่จะ
ว่าไงว่าตามกัน
นะครับมอบถวายความไป
สรุป สรุปเลยจักรอบ
สร้างห้องน้ำนะครับ
เอา
อ๋อ
ห้องน้ำ
อ้อมนู่นอ้อมนู่น
นะครับท่านสงกรานต์นามวงศา นะครับผู้เป็นพ่อนะครับได้ปรารภไว้ นะครับว่าอยากจะมาสร้าง นะครับ ห้องน้ำนะครับที่ วัดโนนอ้อมแก้วนะครับของเฮานะครับ มื้อนี้กาบอสโจพร้อมด้วย
เอา
นะครับพี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็พร้อมด้วยคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ นะครับมาสนองเจตนารมณ์นะครับของพ่อสงกรานต์นามวงศา นะครับโดยการนำผ้าป่า นะครับโดยการนำผ้าป่านะครับมาทอดถวายที่ วัดโนนอ้อมแก้ว นะครับ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูมงคลชัยคุณ นะครับที่นี่ นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปภายในบ้านนะครับเด้อ นะครับที่ต้องการจะมาร่วม อนุโมทนาบุญ นะครับ ก็ ศาลาการเปรียญเพื่อประกอบพิธีในการถวายเป็นลำดับต่อไป นะครับ ครับสวัสดีครับ ครับ ครับบอสโจเป็นผู้ยิ่งใหญ่ โอเคครับครับครับแน่นอนครับ นะครับแน่นอนนี่ก็เป็นความภูมิใจ นะครับของ ลูกของบ้านแพงของเขาเนาะนะครับเป็นความภูมิใจ นะครับของตำบลแพงเป็นความภูมิใจของอำเภอโกสุมพิสัยเป็นความภูมิใจของจังหวัดมหาสารคาม นะครับที่มีคณะหมอลำ เป็นลำดับที่หนึ่งนะครับของประเทศในปัจจุบันนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะฮะยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่ประทับใจ และก็กำลังจะนะครับเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ นะฮะ เรื่องค่ายอ้อ นะครับ ก็กำลัง ดำเนินการสร้าง นะครับค่อยเบิ่งผลงานนะครับของบอสโจ นะครับว่า หลังจากที่เป็นผู้อำนวยการสร้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเนี่ยจะเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ นะครับที่มีความยิ่งใหญ่ประทับใจได้หรือไม่อย่างไร นะครับนั่นก็คงจะ มอบให้กับความอัจฉริยภาพนะครับของลูกชายนะครับของลูกชาย นะฮะหนุ่มโจยมนินทร์ นะครับยอดเยี่ยมนะครับยอดเยี่ยม นะฮะเป็นความภูมิอกภูมิใจ ของพี่น้องชาวบ้านแพง เป็นความภูมิใจนะครับของอำเภอโกสุมพิสัยนะครับที่มีบุคคลที่มีอัจฉริยภาพเป็นความภูมิใจของจังหวัดมหาสารคาม นะครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้สร้างชื่อเสียงนะครับให้กับนะครับจังหวัดมหาสารคามได้สร้างชื่อเสียงให้กับบ้านแพงของเรา ทั่วประเทศและก็ทั่วโลกนะครับก็ นะครับนี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ นะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ พี่ดีลูกโอ้ย เคยได้บอก เจ้าว่าก็ให้เขาซื้อไอ้ ซื้อนั่นเบิ้งอยู่บ้านอยู่ ให้เขาไอ้ซื้อบัตรเบิ้งอยู่บ้าน ครับยอดเยี่ยมลูกยอดเยี่ยม เอาผู้หญิงก็มาด้วยนะครับผู้สาวเนาะนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ ลูกหลานบ้านน้องผู้หญิง สวัสดีลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้ก็หลังจากที่ให้ความเพลิดเพลิน นะครับให้ความสำราญใจ นะครับก็คือนี่กับ FC ต่างๆที่นี่ บอสโจนะครับบอสโจนะครับพาทีมงานมาเพื่อเที่ยวทอดถวาย ผ้าป่าสามัคคี นะครับก็เรียกว่ายิ่งให้ก็ยิ่งจะได้รับนะครับ More you give the more you receive เขาบอกนะครับยิ่งให้ยิ่งได้รับ นะครับนี่ก็เป็นความยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่ นะครับคุณพ่อสงกรานต์นามวงศาเพิ่นปลูกฝัง นะครับให้ลูกชายของเพิ่นเนี่ย นะครับทุกคนนะครับ ให้ความเข้าใจให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนา นะครับวันนี้ก็ นะครับการันตีนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับตามเจตนารมณ์นะครับของนะครับคุณพ่อสงกรานต์นามวงศา นะครับมีโอกาสอยากจะให้มีห้องน้ำที่มีความเป็นมาตรฐานนะครับที่
เท่าไหร่
นะครับวัดโนนอ้อมแก้วนะครับของเราเพราะว่า สถานที่แห่งนี้ นะครับ นะเป็นที่ปฏิบัติธรรม เป็นที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็มี นะครับมีงานบุญ นะครับบุญกุ้มเขาใหญ่นะครับก็มีหมอลำมีญาติมิตรมีญาติธรรมนะครับเดินทางมาร่วม นะครับอยู่นี่เยอะนะครับแต่ว่าห้องน้ำห้องท่า ห้องน้ำห้องท่าของเขาพ่อ นะครับก็นาทีกับหลวงพ่อสงกรานต์นามวงศาพระนะครับเพิ่นปรารภ นะครับฝากลูกเจ้าไว้นะครับฝากลูกชายไว้ว่าอยากจะมาสร้างห้องน้ำนะครับให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูมงคลชัยคุณของเฮานะครับแต่ว่าปรากฏว่าเพิ่น ฝากลูกชายเนาะนะครับฝากลูกชายต่อนะครับมื้อนี้ นะฮะลุงโจโยมนินนะครับบอสโจนะครับผู้อำนวยการสร้าง หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ นะครับ คายอ้อ นะครับนี่ก็ นะครับเราเข้ากับที่เราเบิ่งผลงานนะครับหลังจากที่เบิ่งผลงานการแสดงบนเวที นะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้วนี่ครับมาเบิ่งผลงานในการกำกับเบิ่งแย่งดูแลของการสร้างภาพยนตร์ เรื่องคายอ้อ นะครับมาเบิ่งว่า นะฮะจะผ่านหรือไม่อย่างไรจะผ่านหรือไม่อย่างไรแต่ว่า
ไปเอาโทรศัพท์
ในฐานะที่ตัวผมเองเนี่ยนะครับก็เหมือนเป็นพ่อคนหนึ่งนะครับของบอสโจ นะครับเพราะว่าเป็นเซี่ยวกันกับคุณพ่อสงกรานต์นามวงศา นะครับเป็นเซี่ยวหักเซี่ยวแพ้กันการันตีนะครับว่า คนคนนี้นะครับมีความเป็นอัจฉริยภาพในเรื่องของการ create การสร้างการแสดงไม่ว่าจะเป็นบนเวทีหรือว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามเนี่ยก็นะครับเราคอยดูนะครับว่า นะครับผลงาน นะครับผลงานนะครับของนะครับ